สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่ที่ อ่างห้วยขี้เหล็ก อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่เห็นไหมครับ วิวสวยมากครับท่านผู้ชม วิวสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาดูบรรยากาศกันเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับ อ่างห้วยขี้เหล็ก อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ยามเย็นก็ลมโชยมานะครับ เย็นมากนะครับ นี่บรรยากาศกลุ่มของ พวกเราที่มานะครับ วันนี้มาเลาะไกลถึง อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ
ใส่กอดตกหกนะ เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวไปนี้ก่อนเด้อ
นะครับบรรยากาศ
เดี๋ยวขึ้นไหม
นะครับ เชฟยันมาแล้ว พี่บ่าวหอม
มองออกมันไหม
ท่านทนายนิทัศน์นะครับ แล้วก็เจ้าปู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คำตอบอีกทีนึง
นี่ก็มี ยูทูบเบอร์นะครับ เรามาดู ทางนี้ครับบรรยากาศนะครับ ลมเย็นมากครับ ครับ นี่ครับ สูดอากาศแบบหายใจลึกๆเลยนะครับ อ่างห้วยขี้เหล็กนะครับ เราดูทางนู้นนะครับ มีหน้าผานะครับ น่าจะมีวัดนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราดูดิ ครับนี่นะครับ เหมือนมีหน้าผาอยู่ครับ นะครับ เป็นหน้าผา นะครับ นี่ครับ ลมเย็นมากครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา เที่ยวนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มา แต่บรรยากาศก็ใช่ย่อยครับ นะครับ
ภารกิจของเจ้าปู่เยอะนะคะพรุ่งนี้เราจะไป เอา
หล่อด้วยใส่ละปู
พาชมบรรยากาศนะครับ อ่างห้วยขี้เหล็ก
เจ้าปู่ก็ขึ้นแล้วนะครับ
บรรยากาศสวยงามมากครับ ยามเย็นแดดอ่อนๆ เห็นไหมครับ ดวงอาทิตย์นะครับ แดดอ่อนๆนะครับ ลมเย็นสบายครับ ถ้าใครได้มาทางอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ก็อย่าลืมแวะเที่ยวนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารนะครับ ฝั่งทางโน้นมีแพนะครับทางนี้ก็มีที่นั่งแบบ
ท่านผู้ชมดูนี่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  เขาไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์นะครับท่านผู้ชมเงียบปิดและไม่มีใครพูดสักแอะเลยครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศ นี่ครับ
เอาสั่งมาแท้เจ้าปู่ก็อยู่นี่จะไปสาย บอกไปหาเจ้าปู่
บรรยากาศดีมากๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้